<Life>. Oh. ช่ว้ตรงเพิ่มคนปะ Invite to join ปะสามหมื่นแล้วสามหมื่นปะล e l l แต่กาคู Hello, เขาอยหมูไลฟ์โปรแกคลองแหล่งๆคือจริงๆเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ข่านบอมาข่านเต้ตาขานเต้าขนเต้าขันเตา่ตาเหตุอ๊ เธอรู้ไหมว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์อ่ะสวัสดีค่ะโปสวัสดีค่ะพี่โปอืมถ้าไม่มีคนส่งข้อความไปหาพี่แหมมอีกก็คงคงไม่หลายสด <c oughs> ครับผมมีพี่โปอยู่แล้วก็มีมีพี่มยพี่แม็กกี้พี่แม็กวันดีพี่แม็กกี้พี่แข็เธอ เราก็มีเนเน่พี่เนเน่นอันนี้คือคือตอนนี้อหลีกอยู่ในรถหลีกไม่รู้ว่าเน็ตมันจะมันจะติดไหมหรืออะไรอ่ะคือตอนนี้ทุกคนได้ยินหือเปะได้ยินยกค卡吗我刚刚看到有人คา卡哦นี่แหละก็เลยถือโอกาส มาไลฟ์สดมาเจอทุกคนนะคะใช่ค่ะมีแต่คนพูดว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์เพราะเราอยู่ด้วยกันมาสองปีเราไม่เคยไลฟ์สดได้กันเลยไลฟ์ฟู้ที่แปลว่าไลฟ์เป็นคนละเครื่องคนละแอคเค n t อะไรอย่างเงี้ยวันนี้รายการผ่านผนไปได้ดีเนาะเลยเนาะดีนะสนุกมาก สนุกมาเลยแล้วก็รู้สึกอร่อยมากหรือว่าสีมือทำกับข้าวฉันจะดีขึ้นแล้วอปโปชมว่าทำไมสวยกันจังโอ้ข้าตุาน,นั่นน่ะแล้วก็เออขับซิ่มงมากเลยอะอ้อมไปไหนต่อ ใช่ยดีอ๋อไ้ไหมแถวนี้ยังไม่ได้ชุดเลยชุดน่าจะอยู่กับพี่แม็กอ้าวแล้วพี่ชายไม่ได้ให้พี่เหล่งแต่งงานี้ไม่ไม่ได้ให้เพราะว่าอพี่เหล่งลงสิบหกอ๋อลงสิบสองอ๋อของเจเจลงสิบหกเขาลงสองนี่ Me from top. Wow. Me <laughs> mm. Please speak English. We are international fans. Hi, guys. Hi, guys. So, what are we going to say? I have no idea, bro. So, oh, wait. เมื่อไหร่จะได้นั่งไลฟ์คู่กันเฮ้ยนี่ไงไลฟ์คู่อยู่ <laughs> นี่ไง <laughs> อันนี้ข้างล่างแสตชีมานคิวเลฟ์บานฮ่องกองก,ออกินข้าอผมนห็นี่กาผมเห็นอยู่าอ,อีคนมาด

เหมือนเขาเขาเรียกว่าแหละให้สัมภาษณ์บอกว่าแบบหลิงไว่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเจอพ่อหลิงไ,ไม่อยู่ฮ่องกงอะ่ะแบบบอกว่าเออถ้ามีโอกาสก็จะแบบนัดไปกินข้าวแล้วหลิงก็ <S 2> <S 2> <S 2> อยากจะแบบ <S <S 2> <S 2> ว่าแคนซ้ลงานทั้งหมดแล้วก็บินไปฮ่องกงเดี๋ยวนี้เลยโอ oh my god what's oh, her name เชซีม่านเจียโอ้ oh. เฮ้ยเหมือนเธอเคยเล่าให้เขาฟังแล้วว่าเธอชอบพี่เขาใช่ไหมคนที่คนที่แฟนแฟนทำโปรเจกต์วันเกิดให้อ่ะจำได้ปะเออเออเออเจาำได้เขาเป็นนางเอกที่แบบเก่งมากๆแล้วหลิงชอบมากๆเลยอ่ะเออโอ๊ยแล้วก็ นั่นแ,แหละก็อยากกลับไปก็อ,อยากไปเที่ยวทะเลอะ่ะพีดนงอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะ๋ไปไหมล่ะไปแ่ะเลยมันหยุดปะมีมีก็ขอพี่แมน่วงหน้าเลย เกนี่นะ什มเก๋เก๋แปลว่าให้ป่ะไม่ใช่สิเออกับเริ่เกิดกะฉันฉันไปกับสองโลกถึงอะไรว้าช<我>ื<是>่อว<是>่เกนี่你给สม么？ ว่เกณีชื่อเหลยว <laughs> คือให้เขาไปเที่ยวกับเธอกับเขาอ๋อคือตอนนี้น้องออมจะชวนไปเที่ยวทะเลใช่มีนันเลยนัดเลยเหลียวนัดเลยกี่วันกี่วันสามวันสองคืนสามวันสองคืน เดี๋ยวเจเจด,ดูวันหยุดให้ติงว่าหลังแ,แฟนมีหรือว่าระหว่างสองระหว่างสองเดือนมีน่นาจะมีนะไม่รู้อะถ้าถ้าถ้านัลวงหน้ามีน่าจะมีอยู่แหละไ,ไปช่วงไหนละ่ะไม่รู้หลังแฟนมิสแฟนคอนก็ได้แฟนคอน,น,น,นเดือนเก้า ด้วยแแปดพฤศจิกาแปดพฤศจิกาพฤศจิกาเดือนอะไรส <11. S 2> ิบเอ็ดสิบเอ็ดอ๋อสิบเอ็ดงั้นก็น่าจะได้ช่วงสิบเอ็ดนะอืมโอเคอ่าช่วงสิบเอ็ดสามวันสองคืนฝากพี่แม่มด้วยคะ่ะ <laughs> ทุกคนสิบเอดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ต้นไปฟาร์บบอกพี่แหมจะไปสามวันสองคืนคัะไม่ต้องฝากเจจัดการเองเ <laughs> จจัดการได้ไม่มีปัญหา, <laughs> าทุกคนผู้จัดการเจเจจัดการเองน่ะเดี๋ยวเดีขอคิวแล้าไม่ไปตีกน้นนะ นี่ขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะไปไปจริง,งเขาขับหลถไปเลยอะได้สามวันสองคืนเจอนี่เนี่ยตอนนี้สายตาก็คือวกแวกไม่มั่นใจไม่อยากไปเจ๊ดูออกแต่เจ๊เจก็ๆๆจะมัดมือช็อกเพราะว่า คนสามหมืนคนเป็นพยานนะไม่ใช่สามหมื่นสี่หมื่นสามมื่นจุดหนึ่งสามสิบจุดหนึ่งปะหรือมันไม่อัปเดตว่ะของเขาไม่รู้ว่าของเจสี่สี่สองจุดหนึ่งอะโอ้จจมดัมรัม อ่าเจ๊ครับพูดคำไหนคำนั <siblings> <thighs> ้นนะคะอ่าหนูก็พูดแต่คุณอย่ามาไม่ไม่สบายใกล้ๆวันละกันเขาไม่เขาไม่เคยไม่สบายเลยเธอเอาบลกนี้มาจากไหนโอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้เออเออเออไปเปลี่ยนชุดแล้วโอเคบายๆเธอจะรับตอบปะก็เดีนิดนึงเดี๋ยวใกล้สุดแล้วแล้วเมื่อไหร่เธอตอบไลน์ฉัน ไล่อะไรอ่ะทอปบอกเราไก่ย่างหรือชาเขียวต้องใหม่หรอเธอไม่ตอบไลน์ฉันเลยว่าถ้าจะเอาไก่ย่างหรือชาเขียวไหมเธอไม่ตอบหลิงบอกไม่เป็นไรครับก็หรอใล,ล่หลิงตอบไปแล้วโอเคโอเคให้กันให้กันไปละบายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊ลบลับจุ๊บลับจุ๊บบายบายบาย โอเคเดือนสิบเอ็ดสามวันสองคืนเดี๋ยวลิงใกล้จะเชื่อถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะบันลฟ์อีกทีโอเคเจอกันบ๊ายบาย เดี๋ยวหลิงจะต้องล็อกคิวน้องออมด้วยกับแม่ก้อยเพราะคิวน้องออมอยู่กับแม่ก้อยนะคะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตค่อยว่ากันนะเจอกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายใจเจีน๊น